วันนี้จะมากินไอติม Gelato สัญชาติญี่ปุ่นที่ร้าน Rintaro สาขาสยามพารากอนกันค่ะสิ่งที่สะดุดตาฉันที่สุดของร้านนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือการจัดตู้ไอติมได้น่ากินมากๆมันก็ดึงดูดสายตาดิฉันให้เดินเข้าไปดูค่ะว่ามีรสอะไรบ้างปรากฏว่าแก
มาก
มันน่ากินมาก ซึ่งเขาบอกว่ารสชาติไอติมนี้นะคะ จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะรส basic ก็มีนะเธอแต่ไหนๆจะกินแล้วนะคะ
ค่ะ แต่
เราจะมากินรสเบ basic ไม่ได้จ้ะฉันก็เลยทำการเลือก2รสนะคะ ก็คือรสกรอบองแบลถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะจะออกชีสๆนัวๆเค็มๆนะคะ แล้วก็กินคู่กับรสชาอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนึกก่อน นึกออกแล้ว ชาโฮจิสะผสมกิมจิ เอ้ยไม่ใช่กิมจิ โมจิตายห่าแล้วจะเอาไอติมไปกินกับกิมจิซะแล้ว เฮ้ยจะบอกว่า2รสเนี้ยมันเข้ากันมากนะคะ กรอมงแบกับตัวชาโฮจิชากิมจิค่ะ เอ้ยไม่ใช่โมจิ เพราะว่าโมจิอะค่ะมันมีความแบบหนึบๆนุ่มๆนิดนึงพอกินกับไอติมแล้วมันเข้ากันพอดีและที่สำคัญคือไอติมร้านนี้เนี่ยหวานกำลังดีไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ ว่าไปอีกก็จะกินอีกสักถ้วยหนึ่งจ้าแต่ว่าจะลองกินรสอื่นบ้างนะ
ลืมบอกราคานะคะสำหรับถ้วยนี้เนี่ยสงวนราคาอยู่ที่150 บาทจ้ะ